สาธุสิบห้าชั้นดินสิบสี่วัดที่อยู่ในมณฑลพิธีศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และเราบริวารทุกๆคนจงประสบแต่ความดีมีสุขภาพ
พระผู้และเสวยณสถานที่แห่งนี้ขอจงมีความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์และบุญฤทธิ์ณกาลวันนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า thaovetsuwan จตุมาเวสาพุทธะเวสาพุทธะ
ครับในคณะคณะเจ้าภาพได้ก็ข้าวสารนะครับเลยครับคณะสภาทั้งหมดห้าสิบท่านบ้านเด้อห้าสิบท่านถ้ามีห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวได้ครับของมีห้าสิบหกจากโอกาสนี้จะขออนุญาตนะครับได้เรียนเชิญพ่อคำจันแก้วประธานไทยเรื่องอำเภอแม่จันพ่อของบ้านนางแลพ่อเถาดาววิชัยประธานกลุ่มขนมจีนผู้ช่วยนวลพอดีผู้ช่วยพยาบาลหมู่ที่สี่ท่านจะเป็นตัวแทนของทางวัดในการมอบปัจจัยให้กับคณะพราหมณ์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทางคณะพราหมณ์ด้วยนะครับตรงด้านหน้า จอมเจดีย์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านเรียนเชิญคณะพราหมณ์ด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงตรงพระธาตุเจดีย์นะครับจะได้รับมอบซองปัจจัยจากคณะเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาแบบ คณะพราหมณ์ขออนุญาตเรียนเชิญคณะพราหมณ์นะครับ คณะพราหมณ์ด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงตรงพระธาตุเจดีย์นะครับ
花啦花啦花啦，平红花啦，花啦。